ให้อัปเดตวิธีการทำงานณวันนี้ของ Buddha Bless หน่อย
เราก็จะทำ beat ทิ้งไว้แล้วก็เอา beat มานั่งฟังกันแล้วก็เลือกส่วนใหญ่ทำก็จะทำท่อนฮุกก่อนเพลงแนวเราส่วนใหญ่มันจะมาจากอย่างเงี้ยไม่รู้นะยุคนี้เขาอาจจะทำงานต่างกันบางคนเขาขึ้นกีตาร์แล้วก็ร้องท่อนฮุกขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหรือทำเมโลดี้แต่ของเราแม่งมี beat มาก่อนแล้วถ้าชอบ beat ค่อยใส่เนื้อหาเนื้อมาใส่ท่อนฮุกแล้วก็ค่อยเขียน verse
beat เขาเรียก แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ก็ทำ beat ออกมาเลยอ่ะแบบเกือบจะเสร็จแล้วอ่ะ
แรปเปอร์เขาเรียกเพลงทั้งเพลงที่เป็น instrument ว่า beat เหรอพี่
beat ใช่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 
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่เราเรียกแบบว่า backing track บรรเลงเพลงบรรเลงมีกลองมีอะไรแต่ของพี่คือเรียกว่า
อ่าอ่า
beat
ใช่ใช่ใช่
นั่นคือเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องทั้งเพลงอ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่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 แล้วของเรามันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนแนวอื่นมันส่วนใหญ่เป็น loop มาสลับกันมาต่อมา
อืม
mute อะไรเงี้ยเออมันจะเป็นแบบ
อย่างนี้ความเสร็จเร็วของเพลงแนวพี่ก็จะ
จริงๆอ่ะถ้าจะให้เร็วอ่ะมันเร็วได้มากๆเลยนะ
ครับ
อยู่ที่ <laughs> ส่วนใหญ่ช้าอยู่ที่เราแบบคิดว่ามันดีพอหรือยังจะแก้ไม่แก้การตั้งใจทำบางทีมันไม่เสร็จจากที่มันนานใช้วิธีไปเขียนหน้าห้องอัดมีเวลาจำกัดทั้งหมดเวลาแค่ไหนแค่นั้นมี
อ่า
beat มาแล้วกูทำ beat มาแล้วก็มาเขียนกันหน้าห้องอัดแล้วเดินเข้าไปอัดเลย
อ๋อ
เฮ้ยมันกระตุ้นดีอ่ะมันไม่แก้แล้วแก้อีกคิดไปวนไปเวียนมามันแบบเสร็จมันคือต้องเสร็จอ่ะแต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันนะแต่นิสัยเราคือถ้ามี deadline เคยทำเพลงโฆษณากันตอนนั้นนะวันเดียวเสร็จ
วันเดียว
แล้วตอนนั้นมีทัวร์คอนเสิร์ตด้วยไม่ค่อยว่างรอต้องไปเล่นอีกที่หนึ่งนั่งเขียนกันหน้าห้องน้ำที่ห้างอะแล้วตอนคืนก็ไปอัดเช้าต้องไปใช้เลย
อยู่กับพื้นกันเงี้ย